ไปดูกันต่อหนูนาวันนี้ไปเจอเขามีงานท่องเที่ยวไทยนะคะ
อืม
ไม่ไปไม่รู้ T-Pop Festival นั่นเองนะคะโหนมวันนี้ใหญ่มากค่ะจริงๆ
ค่ะ ใช่นมหนูนาใช่ไหมครับพี่
นมพี่แจ๊กกะลีนนี่แหละค่ะงานจะมีคอนเสิร์ตวันที่
อ๋อ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่เพชรบุรีนะคะ ที่ราชวังบ้านปืนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีพี่โน่ก็ไปพี่กันก็ไปนะ
อืม
แล้วก็พี่หนูนาก็ไปค่ะเขาคิดถึง
ค่ะ หลายคนเลย
พี่บี้ พี่บี้ก็ไม่ไป
พี่บี้ตอนนี้บินไปแล้วบินไปหลายวันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นะคะ บินไปหลายวันแล้วก็คิดถึงเมืองไทยมาก
นี่จะบินกลับมาแล้วนะคะ
ทำไมคะ
<laughs> คิดถึงหนูเห็นโทรมาบ่อยมากไม่รับโทรศัพท์งอนกัน
<laughs> จริงเหรอนั่นแหละคู่จิ้นเดี๋ยวว่ายังไงบ้างแหมพี่ปากับน้องโมหน้าเหมือนกันมาก
อืม โมไหนครับพี่มีหลายโมนะคะ
โม อย่านะเขาเมนเมนไอจีบ่อยมากไปดูออกปะเอาเป็นว่าเราไปดูหนูนากันเลยดีกว่าส่วนคอนเสิร์ตไปดูได้ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามที่จะถึงนี้เอ้ยไม่ใช่พฤษภาเดือนหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กำลังเก็บแครอทอยู่
เก็บแครอทโอ้น่ารักจะตายพี่อ่ะพี่แจ็คชอบแซวอ่ะ
รู้ว่าตอนนี้กำลังเครียดอยู่เรื่อง thesis ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใกล้แล้วอีกอีกสองอาทิตย์ก็จะออกมาแล้วค่ะก็จะตื่นเต้นตอนนี้แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนตื่นเต้นกันเลยค่ะ
ไปถึงไหนแล้ว เป็นไงคะความมุ่งมั่นกับการใกล้จะจบแล้วแล้วก็การลุ้นกับงานชิ้นนี้
ลุ้นค่ะลุ้นมากก็อยากจะทำออกมาให้ได้แบบออกมาได้ดีออกมาได้โอเคก็ตั้งใจพยายามให้มันเต็มที่อะค่ะ
พูดถึงพี่บี้หน่อยคู่จิ้นไม่อยู่นานแล้ว
ไปแล้วค่ะ
หมายถึงไปอเมริกานะ
ใช่ไม่ใช่ไปอเมริกาอเมริกาแล้วไงเขาก็ไปตั้งใจที่นู่นแล้วก็ไม่ได้เจอตอนตอนอ่าที่เขาไปก็ไม่ได้ไปส่งด้วยอะค่ะโอ้เสียดายเลยก็ยังไม่ได้เจอกันไปประมาณสามเดือนเลยแกพี่บี้บอกทุกคนเลยไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมนะไปดูนะไปดูนะแกต้องการ
หาคิดถึงไหมเอ่ย มีมี เหมือนเหงาเหมือนเหงา
เขาเขาต้องการกำลังใจเยอะไงก็ฝากให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะคะ
แล้วเราล่ะคะส่งไปบอกยังไงบ้างไหมคะก่อนไปอะไรเงี้ย
มีค่ะก็มีให้กำลังใจกันบ้างค่ะให้กำลังใจกันด้วยค่ะ
ค่ะแล้วจะมีโอกาสได้ไปไหมอเมริกา
ถ้ามีโอกาสได้ไปนะคะก็คงไปดูแน่นอนนะคะเพราะยังไงเราก็
ฟินแน่นอนนะคะแล้วก็ขอให้น้องหนูนาเรียนจบไวๆจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ
อืม ค่ะ